สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอบทที่ 4 เรื่องพลังงานค่ะ สมาชิกกลุ่มนะคะ ก็มีเลขที่ 21 26 29 30 32 33 35 37 39 41 แล้วก็เลขที่ 42 ค่ะ ก็อย่างแรกก่อนที่จะ present นะคะ ก็มีคำถามให้ทุกคนมาตอบกันนะคะ ก็คือพลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวันมีแบบใดบ้าง และพลังงานเหล่านั้นได้จากแหล่งใดบ้างคะ มีใครอยากตอบไหมคะ
มีพลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานไฟฟ้าครับผม ซึ่งอาจจะได้มาจากปฏิกิริยาเคมีหรือว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ครับ
ถูกต้องค่ะ พลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มีทั้งพลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานไฟฟ้า ซึ่งมาจากปฏิกิริยาเคมีแล้วก็ปฏิกิริยานิวเคลียร์ค่ะ พลังงานนะคะก็คือพลังงานที่นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอาจจะเกิดจากปฏิกิริยาเคมีหรือว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ก็ได้ค่ะ ปฏิกิริยาการเผาไหม้เป็นปฏิกิริยาเคมีที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งให้พลังงานสามารถนำไปใช้ประโยชน์แตกต่างกัน เช่น พลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานไฟฟ้าค่ะ การใช้พลังงานความรู้ที่ได้มาจากปฏิกิริยาการเผาไหม้ค่ะ เชื้อเพลิงเป็นสารตั้งต้นที่ใช้ในปฏิกิริยาการเผาไหม้ พลังงานความร้อนโดยการเผาไหม้ยกตัวอย่างเช่น การผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ การเผาไหม้เชื้อเพลิงเป็นปฏิกิริยาเคมีชนิดหนึ่งเขียนแสดงด้วยสมการเคมีค่ะ เช่น ปฏิกิริยาการเผาไหม้ระหว่างแก๊สโพรเพนกับแก๊สออกซิเจนค่ะ ดังสมการค่ะ ก็คือ C3H8 บวก 5O2 ได้เป็น 3CO2 บวก 4H2O ค่ะ สารตั้งต้นคือแก๊สโพรเพนแล้วก็แก๊สออกซิเจนค่ะ ผลิตภัณฑ์คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ไอน้ำค่ะ
การแสดงการดูดพลังงานหรือคายพลังงานนะคะ จะมีการเขียนพลังงานหรือ energy ไว้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นการดูดพลังงานจะอยู่ทางซ้ายมือของสมการก็คือสารตั้งต้นค่ะ ส่วนการคายพลังงานจะอยู่ด้านขวามือของสมการก็คือผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็การแสดงการให้ความร้อนเพื่อให้สารเริ่มทำปฏิกิริยานะคะ จะมีการเขียนสัญลักษณ์เดลต้าหรือ heat ไว้บนลูกศรค่ะ การแสดงสัญลักษณ์อื่น ๆ นะคะ ปฏิกิริยาเคมีอื่นๆที่มีการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาหรือใช้แสง สามารถแสดงสัญลักษณ์ไว้บนลูกศรค่ะ เช่น A บวก B ตัวเร่งปฏิกิริยาได้ C บวก D ค่ะ เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะคะ จะมีการขุดเจาะปิโตรเลียม จะได้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์จำพวกแก๊สธรรมชาติและน้ำมันดิบค่ะ จากนั้นเมื่อนำมาผ่านกระบวนการแยกจะได้แก๊สธรรมชาติที่มีองค์ประกอบหลักเป็นมีเทนค่ะ แล้วก็จะมีองค์ประกอบที่เหลือจะเข้าสู่กระบวนการกลั่นลำดับส่วนค่ะ เพื่อแยกองค์ประกอบออกจากกันตามลำดับจุดเดือด ถ่านหินนะคะ ถ่านหินได้จากการทับถมของซากพืชเป็นแหล่งพลังงานเก่าแก่ค่ะ แล้วก็มีราคาถูกกว่าน้ำมัน ถ่านหินมีองค์ประกอบหลักเป็นคาร์บอนค่ะ หินน้ำมันนะคะ ก็คือหินที่อมน้ำมันไม่สามารถสกัดได้ เกิดจากการทับถมกันของหินและสารอินทรีย์ค่ะ
การเกิดมลพิษจากปฏิกิริยาการเผาไหม้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะคะ ก็คือปฏิกิริยาการเผาไหม้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดขึ้นในห้องเครื่องที่มีอุณหภูมิสูงของรถยนต์ค่ะ อาจจะทำให้เกิดมลพิษบางชนิด เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์ ไนโตรเจนมอนอกไซด์ โดยแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สามารถเกิดปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน กลายเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์สามารถสลายตัวได้แก๊สไนโตรเจนและแก๊สออกซิเจนตามสมการค่ะ วิธีลดมลพิษที่เกิดขึ้นด้วยเครื่องฟอกไอเสียเชิงเร่งปฏิกิริยาค่ะ เครื่องฟอกไอเสียเชิงเร่งปฏิกิริยา มีการใช้โลหะบางชนิด เช่น แพลทินัม โรเดียม ที่ช่วยทำให้แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สามารถเกิดปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนกลายเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และปฏิกิริยาการสลายตัวของแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ได้แก๊สไนโตรเจนและแก๊สออกซิเจนเกิดได้เร็วขึ้นค่ะดังสมการ
ต่อไปนะคะ สารที่ทำให้ปฏิกิริยาเกิดได้เร็วขึ้นเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะ โดยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเมื่อมีตัวเร่งปฏิกิริยา ยังคงให้ผลิตภัณฑ์เป็นสารชนิดเดิมนะคะ และเมื่อปฏิกิริยาเคมีสิ้นสุดลงเราจะได้ตัวเร่งปฏิกิริยากลับคืนมาในปริมาณเท่าเดิมค่ะ แล้วก็ดังนั้นนะคะจึงสามารถใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีในปริมาณเพียงเล็กน้อยค่ะ เพื่อช่วยให้สารตั้งต้นเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ค่ะ ในการเกิดปฏิกิริยาเคมีสารตั้งต้นจะเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ทำให้สารตั้งต้นมีปริมาณลดลง และผลิตภัณฑ์มีปริมาณเพิ่มขึ้น ถ้าปริมาณสารตั้งต้นลดลงอย่างรวดเร็ว ปริมาณผลิตภัณฑ์ก็ลดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ ดังนั้นปฏิกิริยาใดเกิดได้เร็วหรือช้า เราก็จะพิจารณาได้จากการเปลี่ยนแปลงปริมาณสารตั้งต้นหรือปริมาณ ผลิตภัณฑ์ต่อเวลา ซึ่งสัมพันธ์กับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ ประโยชน์ของตัวเร่งปฏิกิริยาในชีวิตประจำวันและอุตสาหกรรมนะคะ เช่น เอนไซม์หลายชนิด นะคะ จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการย่อยอาหารในร่างกายมนุษย์ค่ะ คลอโรฟิลล์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ โลหะแพลตินัมเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในกระบวนการแตกสลายไฮโดรคาร์บอนในอุตสาหกรรมผลิตน้ำมันสำหรับรถยนต์ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ก็จะมีตัวเร่งปฏิกิริยา ความเข้มข้น พื้นที่ผิวของสาร แล้วก็อุณหภูมิค่ะ สืบค้นปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันนะคะ ความเข้มข้นเนี่ยก็อย่างจะเช่น การล้างห้องน้ำในการใช้น้ำยาล้างห้องน้ำที่มีความเข้มข้นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกมากกว่าจะทำให้เกิดปฏิกิริยากับหินปูนได้มากกว่าค่ะ อุณหภูมิก็เช่นการเก็บอาหารแล้วก็ผลไม้ในตู้เย็นนะคะ ซึ่งจะมีอุณหภูมิต่ำเพื่อที่จะได้อยู่ได้นานแล้วก็คงความสดใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพื้นที่ผิวของสารก็อย่างเช่นการที่เรารับประทานอาหารนะคะ แล้วเราก็เคี้ยวอาหารให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้เพิ่มพื้นที่ผิวในการย่อยนะคะ แล้วก็ทำให้กรดเอนไซม์ในน้ำย่อยในกระเพาะอาหารทำปฏิกิริยากับอาหารได้เร็วขึ้น แล้วก็จะย่อยได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมี ก็อย่างเช่นการหมักเนื้อแล้วก็จะเติมยางมะละกอ ซึ่งมีเอนไซม์ปาเปนลงไปนะคะ ก็จะทำให้เนื้อนุ่มขึ้นค่ะ แล้วก็เอนไซม์ปาเปนเนี่ยช่วยให้โปรตีนในเนื้อ โปรตีนช่วยย่อยโปรตีนในเนื้อนะคะทำให้เนื้อนุ่มขึ้นค่ะเมื่อทำให้สุก
ต่อไปเป็นเชื้อเพลิงทางเลือกนะคะ น้ำมันแก๊สธรรมชาติถ่านหินและหินน้ำมันเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ ใช้แล้วหมดไป นอกจากนี้กระบวนการเกิดเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้ต้องใช้ระยะเวลานานค่ะ การเลือกใช้เชื้อเพลิงอื่นเช่นเอทานอล ไบโอดีเซล และแก๊สชีวภาพ เพื่อทดแทนเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นเอทานอลนะคะ เอทานอลผลิตได้จากผลิตผลหรือของเหลือทิ้งจากเกษตรกรค่ะ เช่น น้ำมันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด กากน้ำตาล โดยนำวัตถุดิบเหล่านี้มาผ่านกระบวนการย่อยเพื่อให้ได้กลูโคสค่ะ นอกจากนี้นำเข้าสู่กระบวนการหมักด้วยยีสต์ในภาวะที่ไม่มีแก๊สออกซิเจนหรือออกซิเจนไม่เพียงพอค่ะ เพื่อเปลี่ยนกลูโคสให้เป็นเอทานอลดังสมการข้างต้นค่ะ เมื่อนำเอทานอลมาผสมกับน้ำมันเบนซินจะได้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าแก๊สโซฮอล์ค่ะ ซึ่งจะเป็นเชื้อเพลิงใช้ในรถยนต์ได้ค่ะ ต่อมาเป็นไบโอดีเซลนะคะ ไบโอดีเซลเป็นเชื้อเพลิงที่ได้จากการนำไขมันของสัตว์หรือน้ำมันพืช หรือน้ำมันทอดอาหารที่ใช้แล้ว ซึ่งเป็นสารประกอบจากกลีเซอรอลค่ะ ไปทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์โดยมีกรดหรือเบสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารที่มีสมบัติการเผาไหม้คล้ายกับน้ำมันดีเซลค่ะ ต่อมาเป็นแก๊สชีวภาพนะคะ แก๊สชีวภาพส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบด้วยแก๊สมีเทน ซึ่งเกิดจากกระบวนการย่อยสลายจากสัตว์อินทรีย์ค่ะ เช่น มูลสัตว์ เศษอาหาร กากน้ำตาล ด้วยแบคทีเรียแบบไม่ใช้ออกซิเจน สามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับการประกอบอาหารได้ค่ะ ต่อมาเป็นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เป็นเซลล์เคมีไฟฟ้าประเภทหนึ่งค่ะ เนื่องจากมีปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนอิเล็กตรอน ระหว่างสารเคมีที่อยู่ต่างขั้วกัน ไฟฟ้าสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ตัวอย่างของแบตเตอรี่ที่พบในประจำวันนะคะ เช่น ถ่านไฟฉาย ถ่านอัลคาไลน์ แบตเตอรี่ตะกั่ว และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะ แบตเตอรี่นะคะเป็นปฏิกิริยาเคมีที่มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนระหว่างสารเคมีเรียกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ และเรียกอุปกรณ์ที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากปฏิกิริยารีดอกซ์ว่าเซลล์เคมีไฟฟ้าค่ะ ตัวอย่างของปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดขึ้นในแบตเตอรี่ก็เช่นในถ่านไฟฉายค่ะ ต่อมานะคะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าถ่านไฟฉายและแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือต่างกันยังไง เชิญค่ะ
ถ่านไฟฉายมันไม่สามารถที่จะประจุใหม่ได้ค่ะแต่ว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือมันสามารถประจุใหม่ได้ด้วยการชาร์จค่ะ
ถูกต้องค่ะ ก็คือแบตถ่านไฟฉายเป็นเซลล์เคมีไฟฟ้าที่ไม่สามารถนำมาบรรจุใหม่ได้นะคะ แต่แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นเซลล์เคมีไฟฟ้าที่สามารถนำมาบรรจุใหม่ได้ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างปฏิกิริยารีดอกซ์ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น ปฏิกิริยาในการกระบวนสังเคราะห์แสงด้วยแสงค่ะ 2. ปฏิกิริยาการเผาไหม้ 3. ปฏิกิริยาเคมีในกระบวนการหายใจค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องสารกัมมันตรังสีนะคะ สารกัมมันตรังสีเนี่ยก็คือมันเป็นธาตุที่มีนิวเคลียสไม่เสถียรนะคะ จึงมันทำให้สลายแล้วก็แผ่รังสีนะคะ ซึ่งเรียกปรากฏการณ์นี้ว่ากัมมันตภาพรังสีค่ะ สาร ต่อไปนะคะก็จะเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ของสารกัมมันตรังสีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในของนิวเคลียสของอะตอมนะคะ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชนิดของธาตุนะคะ หรือว่าไอโซโทปนะคะ แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานออกมาค่ะ ต่อไปนะคะครึ่งชีวิตนะคะ เพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะ ก็คือครึ่งชีวิตนะคะ เป็นระยะเวลาที่สารกัมมันตรังสีเนี่ยสลายจนเหลือปริมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ P 1/2นะคะ แล้วก็สารกัมมันตรังสีแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีครึ่งชีวิตไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็จะมายกตัวอย่างการสลายของโมลิบดีนัม 99 นะคะ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยมันมี 10 กรัมนะคะ ผ่านไป 3 วัน ก็คือมันต้องลดไปครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือ 5 กรัมค่ะ แล้วก็ผ่านไปอีก 3 วันนะคะ ก็จะลดอีกครึ่งหนึ่งค่ะ จาก 5 กรัมก็จะเหลือ 2.5 กรัมค่ะ
ต่อมานะคะ ประโยชน์ของสารกัมมันตรังสีเนี่ยนอกจากจะนำไปใช้เป็นแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าในโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วนะคะ ก็ยังสามารถแผ่รังสีต่างๆ เช่น รังสีแอลฟา เบต้า แกมมา ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ได้ค่ะ เช่น ด้านการแพทย์ ด้านการเกษตร ด้านอุตสาหกรรม หรือว่าด้านธรณีวิทยาค่ะ ในส่วนของด้านการแพทย์นะคะ สารกัมมันตรังสีบางชนิดเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการวินิจฉัยโรคหรือรักษาโรคได้ค่ะ เช่นโคบอลต์60 ที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งนะคะ หรือว่าจะเป็นไอโอดีน 131 ที่ใช้ในการติดตามการทำงานและรักษาความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ค่ะ ต่อมานะคะ ด้านการเกษตรนะคะ สารกัมมันตรังสีเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเกษตรได้โดยการใช้ CO60 ในการฉายรังสีแกมมาไปยังเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อให้เกิดการกลายพันธุ์ค่ะ แล้วนำมาคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีสมบัติตามที่ต้องการ รวมถึงฆ่าเชื้อแบคทีเรียเพื่อการถนอมอาหารด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ด้านอุตสาหกรรมค่ะ สารกัมมันตรังสีที่มีการนำมาใช้งานในด้านนี้นะคะ เช่นโซเดียม 24 นะคะ ใช้เพื่อตรวจหารอยตำหนิหรือว่ารอยรั่วของท่อขนส่งของเหลวค่ะ โคบอลต์ 60 นะคะ ใช้ในการเปลี่ยนสีอัญมณีให้ได้ตามต้องการค่ะ ต่อมาค่ะ ด้านธรณีวิทยานะคะ ใช้ในการหาครึ่งชีวิตนะคะ โดยการคำนวณหาอายุวัตถุโบราณหรือว่าซากดึกดำบรรพ์ค่ะ เช่น การใช้คาร์บอน 14 ในการหาอายุของซากสิ่งมีชีวิตโบราณค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อมีประโยชน์แล้วนะคะ ก็ต้องมีโทษค่ะ เรามาดูอันตรายจากสารกัมมันตรังสีค่ะ กัมมันตรังสีนะคะ มีการแผ่รังสีที่มากมากๆเลยนะคะ จึงจำเป็นจะต้องมีการป้องกันและควบคุมการใช้อย่างเข้มงวด โดยผู้ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับรังสีเนี่ยจะต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ ไม่ให้ได้รับรังสีในปริมาณที่เป็นอันตราย นอกจากนี้ต้องแสดงสัญลักษณ์รังสีอย่างชัดเจนบนภาชนะเครื่องมือหรือว่าบริเวณที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ การป้องกันนะคะกัมมันตรังสีเนี่ยกากกัมมันตรังสีจากการใช้กัมมันตรังสีนะคะ ต้องมีกระบวนการการจัดการอย่างถูกวิธี และกระบวนการที่ถูกต้องนะคะ ก็คือการใช้ภาชนะที่เหมาะสม และอยู่ในสถานที่ที่มีการควบคุม รวมถึงห่างไกลจากชุมชนค่ะ โดยอาจจะฝังไว้ใต้ดินหรือว่าใต้ทะเลลึกค่ะ เช่นชีวิตประจำวันของมนุษย์นะคะ จะได้รับรังสีจากอาหารและสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่นรังสีคอสมิกนะคะ เราอาจจะได้รับในปริมาณ 0.39 เลยนะคะ หรือว่าจากอาหารที่เรากินกันในทุกวันเนี่ยปริมาณรังสีนะคะ ก็สูงถึง 0.29 เลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นโจทย์ค่ะ ข้อแรกนะคะก็จะเป็นการที่ให้ดูสมการค่ะ ข้อนี้เพื่อนๆก็น่าจะทำได้นะคะ มีใครตอบได้ไหมคะว่าข้อนี้ดูแล้วได้เท่าไหร่
Fe ได้4ค่ะ O 2ได้3แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เป็น2
ถูกต้องนะคะ โดยฝั่งซ้ายนะคะเก่งมากค่ะ โดยฝั่งซ้ายนะคะ เราจะมี O2 และฝั่งขวาจะมี O อยู่3นะคะ แล้วก็จะเติมเลข3ไปในฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็จะได้ O6 ในฝั่งซ้ายค่ะ และทีนี้ฝั่งขวาเราก็จะเติมเลข2ไปนะคะ เราก็จะได้ O เป็น2คูณกับ3ก็เป็น6เหมือนกันนะคะ เราก็จะได้เท่ากันแล้ว และทีนี้เรามาดูตัว Fe ค่ะ ฝั่งซ้ายค่ะ ทีนี้ฝั่งขวาเนี่ยมีเลข2อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ เราก็เอามาคูณกันก็จะกลายเป็น Fe เนี่ยมีอยู่4ตัว ส่วนฝั่งซ้ายเราก็จะเติมเลข4เข้าไปข้างหน้า Fe ค่ะ เราก็ได้ Fe เท่ากันแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ2ปรากฏการณ์ในข้อใดมีการคายพลังงานค่ะ มีใครตอบได้ไหมคะ
ข้อ4ค่ะ
ค่ะ ตอบข้อ4นะคะ ถูกต้องค่ะ ช้อยข้อที่1นะคะ ก็คือเป็นการดูดพลังงานความร้อนค่ะ โดยผิวหนังเราเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนช้อยข้อที่2เนี่ยก็เป็นการดูดพลังงานความร้อนเช่นกันค่ะ โดยไนโตรเจนเนี่ยเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สค่ะ ช้อยข้อที่3นะคะ เป็นการดูดพลังงานความร้อนก็คือเกลือละลายน้ำแล้วก็ดูดความร้อนไปน้ำแข็งที่ปนอยู่เลยมีอุณหภูมิต่ำลงค่ะ
ข้อที่3นะคะ อันนี้ก็หลายๆทำไปแล้วนะคะ ก็ตอบพร้อมกันเลยนะคะทุกคน ข้อแรกนะคะ การอุ่นของแกงกะทิที่เก็บในตู้เย็นกับวางไว้บนโต๊ะค่ะ ตอบอะไรคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ2นะคะ เผากระดาษในบริเวณที่มีแก๊สออกซิเจนมากและน้อยค่ะ keyword คือมากกับน้อยนะคะ ตอบอะไรคะ ข้อ3นะคะ เดี๋ยวเฉลยทีเดียวนะคะ การเผาน้ำมันในถ้วยกับเผาละอองน้ำมันค่ะ ตอบอะไรตอบอะไรกันคะ ต่อไปนะคะ หมักเนื้อในซอสปรุงรสที่ผสมและไม่ผสมสับปะรดค่ะ ตอบอะไรนะคะ ค่ะ ไปดูเฉลยกันค่ะ ถูกหมดเลยนะคะตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็ บอกนะคะว่า การกระทำต่อไปนี้นะคะที่การกระทำที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ข้อที่1นะคะ เจือจางน้ำยาล้างห้องน้ำก่อนเทลงบนคราบหินปูนค่ะ มันมีผลไหมคะข้อนี้ มีผลเพราะว่าอะไรคะ ตอบคล้ายๆช้อยข้อที่แล้วเลยค่ะ
เป็นการลดการเร่งปฏิกิริยาหรือเปล่าคะ
ให้ตอบอีกรอบค่ะ ถูกแล้วค่ะ เป็นการลดอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็คือ เนื่องจากมันจะลดความเข้มข้นนะคะ งงไหมคะ
ไม่
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ <laughs> ข้อที่2นะคะ ก็คือเคี้ยวอาหารให้ละเอียดมากขึ้นก่อนกลืนค่ะ มีผลไหมคะ
ครับ
เพราะอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นเพราะพื้นที่ผิวนะคะ เพื่อให้ย่อยง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ข้อ3นะคะ เก็บผักผลไม้หรืออาหารไว้ในตู้เย็นค่ะ มีผลไหมคะ เพราะอะไรคะ ถูกต้องค่ะ รู้ได้ไงคะเนี่ย ต่อไปข้อ4นะคะ ก็คือเติมยีสต์ลงไปในการทำขนมปังนะคะ มีผลไหมคะ เพราะอะไรคะ
เป็นการเร่งปฏิกิริยา
ถูกค่ะ ถูกหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่5เราเกงมาให้แล้วนะคะ ว่าออกข้อสอบปลายภาคแน่นอนค่ะ ใครทำได้นะคะ สอบผ่านแน่นอนนะคะ ปลายภาค ไอโอดีน 128 มีครึ่งชีวิต 20 นาที จะใช้เวลานานกี่นาทีนะคะ จึงจะเหลือ ไอโอดีน 128 ร้อยละ 12.5 ของจำนวนเดิมค่ะ มีใครคิดได้ไหมคะ คิดได้ไหม มาค่ะ ให้เวลา 2 นาทีค่ะ เอ้ย 1 นาทีดีกว่าค่ะ ง่ายค่ะข้อนี้
ชั่วโมง
ฮะ เอ้ย เท่าไรได้เท่าไหร่นะคะ ถูกต้องค่ะ คือเรานะคะ ต้องเริ่มต้นจาก 100 นะคะ แล้วก็ลดไปเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือ 50 แล้วเราก็ลดไปอีกนะคะ ก็จะเหลือ 25 แล้วก็ลดไปอีกก็เหลือ 12.5 ก็ตามโจทย์นะคะ เพราะว่าเขาต้องการร้อยละ 12.5 ค่ะ ก็มีได้ 60 นาทีนะคะ ก็คือ 1 ชั่วโมงค่ะ ถูกต้องค่ะ ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ